สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาเที่ยวมาชมธรรมชาติยามเช้านะคะ สดชื่นแจ่มใสค่ะ นี่ค่ะ เสียงนกเสียงกา ได้ยินเสียงนกหัวขวานค่ะ แต่หาตัวไม่เจอนะคะ และสิ่งหนึ่งอัศจรรย์มากที่เรามาเจอก็คือตัวนี้นะคะ เป็นอะไรที่เราไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ นี่ครั้งแรกจริงๆในชีวิตค่ะ 20 ปีที่อยู่ตรงนี้นะคะ เราจะให้ดูให้ชมนะคะว่ามันคืออะไรนะคะ แล้วเราจะเอามันไปทำอะไรได้บ้าง แต่จริงๆแล้วก็ไม่น่าจะได้ เพราะว่าเขาแก่เฒ่าแล้วเนาะ เดี๋ยวให้ชมนะคะ นี่ค่ะ อัศจรรย์มากนะคะ อัศจรรย์จริงๆค่ะ ไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่โตมากสี ตอนนี้เขาแก่แล้วมันก็เลยเป็นสีดำแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเรามาเจอใหม่ๆนะคะ ถ้าเรามาเจอใหม่ๆ เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่น้องนี่ ถ้าเรามาเจอใหม่ๆ สีเขาจะสวยแบบนี้นะคะ เนี่ย อันนี้เขาก็เปียกฝนเนาะ เปียกฝนแล้วก็ และอันนี้ก็เห็ดนี่ก็ทำอาหารได้นะคะ อันนี้ทำอาหารได้นะคะ เห็ดน้ำผึ้งนะคะ เห็ดน้ำผึ้ง เราได้สองดอกค่ะ ตรงนี้เห็ดน้ำผึ้งนะคะ อันนี้เป็นเห็ดน้ำผึ้งทำซอสอร่อยมากนะคะ นี่ค่ะ ก็มีแค่สองดอกเนาะ แต่อัศจรรย์มากคือเห็ดตัวนี้นะคะ ซึ่งเราไม่เคยเจอมาก่อนเนาะ นี่เห็นไหม ใหญ่โตมาก มีกี่ชั้นเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดชั้นนะคะ แปดชั้นค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เขาก็แก่แล้วเนาะ ข้างล่างเราก็ไม่ทราบเนาะ นี่ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พี่น้อง เราก็ไม่สามารถเก็บเอาไปทำอะไรได้ค่ะ เพราะเราก็ไม่เคยรู้จักเห็ดตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ใหญ่โตมโหฬารมากนะคะ สุดอลังการมากค่ะ สุดอลังการจริงๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเรามาเจอใหม่ๆ นี่เขาจะสวยมากนะคะ สีจะเหลืองสดสวยมากนะคะ แต่ว่านี่เรามาเจอตอนที่เขาเฒ่าๆแล้วเนาะ แก่ๆแล้วเนาะ ถ้าเรามาเจอใหม่ๆ เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่พอเรามือรูดเขาก็จะเป็นสีดำนะคะ เพราะว่าอากาศมันเย็นเนาะ และเราก็ได้เห็ดน้ำผึ้งไปสองดอกค่ะ เห็ดน้ำผึ้งนี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็สุดอลังการงานสร้างมากเห็ดตรงนี้นะคะ ใหญ่มากค่ะ แล้วหญ้าเขาก็ขึ้นแบบปกคลุมแบบนี้นะคะ ขึ้นปกคลุมแบบนี้นะคะ นี่ สุดยอดอลังการมาก เห็นไหมคะ ใหญ่โตมากค่ะ ถ้าเรามาเจอตอนขึ้นใหม่ๆ นี่จะสวยงามกว่านี้นะคะ แล้วก็เขาจะมีสองดอก ตรงนี้มีสี่ชั้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้มีสี่ชั้นนะคะ ตรงนี้มีแปดชั้นเนาะ ก็จะเป็น แปด เก้า 10 12 ชั้นนะคะ ถ้ารวมกันก็ 12 ชั้นเนาะ แล้วก็ <coughs> เห็ดผึ้ง เห็ดน้ำผึ้งตัวนี้นะคะ เห็ดน้ำผึ้งนี่ค่ะ อันนี้ทำซอสอร่อยมากนะคะ ทำซอสอร่อยมาก ก็สุดยอดมหัศจรรย์เห็ดที่เราเจอมานะคะ นี่ค่ะ มหัศจรรย์จริงๆ ค่ะพี่น้องเนี่ย โอเค คลิปนี้ก็พามาชมเห็ดมหัศจรรย์นะคะ เห็ดมหัศจรรย์นะคะ ที่เราได้มาเจอค่ะ ไม่เคยเจอมาก่อนในรอบ 20 ปีนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะ เห็ดอัศจรรย์ค่ะ